COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
วันนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดนะครับ ครั้นพระองค์กับพวกสาวกมาใกล้กรุงเยรูซาเล็ม ถึงหมู่บ้านเบธฟายี เชิงภูเขามะกอกเทศ แล้วพระเยซูทรงใช้สาวกสองคนสั่งเขาว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านที่อยู่ตรงหน้าท่าน ท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกของมัน จงแก้จูงมาให้เรา ถ้ามีผู้ใดว่าอะไรแก่ท่าน ท่านจงว่าพระองค์ต้องพระประสงค์ แล้วเขาจะปล่อยให้มาทันที เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพื่อจะเป็นไปตามพระวจนะที่ตรัสโดยผู้เผยพระวจนะว่า จงบอกชาวซิโยนว่า กษัตริย์ของท่านเสด็จมาหาท่าน โดยพระทัยอ่อนสุภาพ ทรงลา ทรงลูกลา สาวกทั้งสองคนนั้นก็ไปทำตามพระเยซูตรัสสั่ง จึงจูงแม่ลากับลูกลาของมันมา และเอาเสื้อผ้าของตนปูบนหลัง แล้วพระองค์ก็ได้ทรงลานั้น ฝูงชนเป็นอันมาก ได้เอาเสื้อผ้าของตนมาปูตามถนนหนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูตามถนน ฝ่ายฝูงชนซึ่งเดินไปข้างหน้า กับผู้ที่ตามมาข้างหลัง ก็ร้องโห่ว่า โฮซันนา แก่ราชโอรสของดาวิด ขอให้ท่านผู้ที่เสด็จมาในพระนามของพระองค์ พระผู้เป็นเจ้า ทรงเจริญ โฮซันนาในที่สูงสุด เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มแล้ว ประชาชนทั้งกรุงก็พากันแตกตื่น ถามว่า ใครหนอ ฝูงชนก็ตอบว่า นี่คือเยซูผู้เผยพระวจนะ ซึ่งมาจากนาซาเรตแคว้นกาลิลี จากพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเสด็จเข้ากรุงเยรูซาเล็มของพระองค์นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงใช้สาวกของพระองค์นั้นไปนำแม่ลาและลูกลามาให้พระองค์นะครับ ถ้ามีผู้ใดถามก็บอกว่าพระองค์ต้องการเขาจะปล่อยมาทันที นี้เป็นการสำแดงถึงความเป็นพระเจ้า พระองค์ผู้ทรงสัพพัญญูนะครับ งั้นเหตุการณ์เนี้ยที่พระองค์ทรงทำขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำขึ้นแบบสถานการณ์ข้างหน้า แต่พระองค์มีพระประสงค์ในการที่เสด็จมา และมีพระประสงค์ที่จะต้องการลาเพื่อให้สำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้า งั้นดำเนินชีวิตของการดำเนินชีวิตของพระเยซูคริสต์นั้น พระองค์ดำเนินชีวิตด้วยเต็มไปด้วยวัตถุประสงค์นะครับ ทำให้เราเรียนรู้ครับที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะดำเนินชีวิตที่ของเรานั้นจะเต็มไปด้วยวัตถุประสงค์ แต่วัตถุประสงค์ของพระเยซูคริสต์ในการเข้ามานั้นเพื่ออะไรครับไม่ได้เพื่อตัวพระเยซูคริสต์เองว่าจะได้รับการยอมรับอย่างใด แต่ว่าพระองค์ทรงกระทำเพื่ออะไรครับ ให้สำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้า พระองค์ทรงกระทำเพื่อให้สำเร็จตามแผนงานของพระองค์ วันนี้เราเรียนรู้ครับที่จะเป็นคนหนึ่งที่จะทำสิ่งต่างๆอย่างมีวัตถุประสงค์ ให้ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยวัตถุประสงค์เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ของพระเจ้า งั้นแน่นอนการดำเนินชีวิตของเราในทุกวัน วัตถุประสงค์ในชีวิตของเรานั้นก็เพื่อแผ่นดินของพระองค์ ไม่ว่าเราจะทำงานที่ไหน ตำแหน่งใดขอให้วัตถุประสงค์ของพระเจ้านั้นเคลื่อนไปกับเราด้วย นะครับให้วัตถุประสงค์ของเรานั้นเคลื่อนไปในที่ทำงานของเราเคลื่อนไปในชุมชนของเราให้แผ่นดินของพระเจ้านั้น ออกไปทุกที่ที่เราก้าวไป พระเยซูคริสต์ทำทุกสิ่งเพื่อ ให้แผ่นดินของพระเจ้านั้น ออกไปวันนี้เราเป็นคนหนึ่งที่จะเป็นเหมือนพระเยซูเราจะดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยวัตถุประสงค์เพื่อแผ่นดินของพระองค์ เราจะเป็นเหมือนเกลือ ที่รักษาความเค็มเราจะเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำความข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นออกไป ในทุกที่ที่ที่เราไปพระองค์เสด็จไปทุกที่พระองค์ทรงมีพระประสงค์ทุกที่งั้นการไปไหนของเราก็แล้วแต่ไม่ว่าเราจะเดินทางอยู่ที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่การดำเนินชีวิตที่ไหนก็แล้วแต่ให้เรามีชีวิตเหมือนพระองค์เราจะมีชีวิตที่มีวัตถุประสงค์หรือมีเคลื่อนไปด้วยพระประสงค์ของพระเจ้านะครับขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับเราเป็นคนหนึ่งที่จะมีหัวใจแห่งการเชื่อฟังแล้วก็มีหัวใจแห่งการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ออกไปเราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณความรักของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระเยซูคริสต์ที่ทรงสละพระองค์เองเพื่อเราขอบคุณพระองค์ที่ทรงเลือกและเรียกเราให้อยู่ในแผ่นดินอาณาจักรของพระองค์ให้เราเป็นเกลือเป็นแสงสว่างให้กับคนอีกมากมายขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงใช้เราในการงานของพระองค์อธิษฐานอวยพรเราไม่ว่าหน้าที่การงานในวันนี้ที่เราต้องออกไปทำงานเราต้องออกไปเรียนเราต้องไปพบลูกค้าวันนี้ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราและให้คนทุกคนที่ได้พูดคุยกับเราในวันนี้จะสัมผัสถึงความรักของพระองค์ได้เห็นแผ่นดินของพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเราขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน